วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาดอกพุดให้อยู่ได้นานนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ดอกพุดที่เราเก็บมาดอกพุดสด แล้วอันนี้ก็จะเป็นสารส้มนะครับ เอาสารส้มมาแกว่งในน้ำก็ประมาณ สามสิบ วิก็ได้ แกว่งจนมีสารส้มละลายลงไปในน้ำ พอได้แล้วก็เอาดอกพุดนะครับ ที่เราเก็บมาดอกพุดสดนะครับ ลงไปแช่เลย ก็สารส้มจะช่วยทำให้ดอกพุดมันตึงขึ้น แล้วก็เราสามารถเก็บไว้ได้นาน นี้ก็แช่ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็เอามาใส่กระชอนสะเด็ดน้ำ จะเห็นว่าดอกมันจะแข็งขึ้น ดูในน้ำนะครับ จะเห็นว่าตะกอนหรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆ มันก็จะอยู่ในน้ำ แล้วดอกไม้ของเราก็จะสวยแบบนี้ วิธีการเก็บก็คือรอให้แบบว่าแห้งๆหน่อยสักนิดนึง หรือว่าเอากระดาษทิชชู่มาซับนะครับ แล้วก็เก็บใส่ถุงปิดให้มิดชิด แล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย อันนี้ก็คือจะเก็บได้นาน